ครับ สวัสดีครับ ผมเอ็ดช่อง Runner Baan Baan นะครับ วันนี้ผม จะมาเล่าประสบการณ์หลังจากที่ผมได้ทำการ ทดสอบวิ่งด้วยรองเท้า Adidas Adizero Adios Pro สาม ครับ ซึ่ง จากที่ผมได้ทำการทดสอบวิ่งมาสักระยะหนึ่ง ผมวิ่งไปแล้วประมาณเกือบ ห้าสิบ กิโลกับรองเท้าคู่นี้นะครับ ก็ feeling ที่ ได้รู้สึกจากการได้วิ่งรองเท้าคู่นี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นรองเท้าที่ มีความ stable มากๆ แล้วก็ จากที่ได้ทำการทดสอบวิ่งดูเนี่ยผมก็ได้ทำการวิ่งที่ย่านความเร็วตั้งแต่ หกครึ่ง ห้าครึ่ง จนไปถึง สี่ ครึ่งหรือสี่ปลายๆครับ ก็ จากการที่ลองวิ่งเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาเล่าตั้งแต่ ที่ความเร็วหกครึ่งก่อนว่าว่าจาก feeling ที่ได้ทำการวิ่งนั้นอ่ะมี รู้สึกยังไงกับรองเท้าคู่นี้ ก็ ต้องเกริ่นก่อนว่ารองเท้าคู่นี้เป็น Adidas เป็น Super Shoe ของแบรนด์ Adidas ที่ผมเพิ่งได้เคยทดสอบวิ่งครั้งแรก แล้วก็ผมไม่เคยมีรองเท้ากับ Super Shoe แบรนด์ค่ายนี้มาก่อนเลย ก็จากที่ได้ทำการสวมใส่ก่อนจะทำการวิ่งเนี่ย ก็จากการสวมใส่เนี่ยก็รู้สึกได้เลยว่า เป็นรองเท้าที่ใส่ง่าย แล้วก็ภายในเนี่ย toe box เนี่ยค่อนข้างจะกว้าง คือสามารถเท้าเนี่ยสามารถให้ตัวได้เลย คือไม่บีบมาก คือผมว่าน่าจะเป็นรองเท้าที่วิ่งระยะยาวได้ดีเลย เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยผมเคยผมมีรองเท้าของค่าย Nike ก็คือตัว Vaporfly ผมเนี่ยวิ่งได้ประมาณระยะ half ซึ่งเกินนั้นอ่ะผมผมจะรู้สึกเจ็บเลย เพราะว่ามันน่าจะเกิดจากตัวเท้าของผมเองที่มันค่อนข้างจะกว้าง แล้วหน้าเท้าของตัว Vaporfly มันจะค่อนข้างแคบกว่าตัวนี้มาก ทำให้รู้สึกแบบมันจะเจ็บ รู้สึกเจ็บขึ้นมาเลย แต่ตัวนี้เนี่ยพอได้ทำการสวมใส่เนี่ยก็รู้สึกได้เลยว่าเออมันเป็นรองเท้าที่ใส่สบาย จริงๆแล้วเหมาะน่าจะเหมาะกับคนตั้งแต่เริ่มต้นหรืออาจจะวิ่งมาได้ในระดับหนึ่งเนี่ยผมว่าก็สามารถใช้รุ่นนี้ได้แล้วผมว่าแล้วผมเนี่ยได้ทำการวิ่งตั้งแต่ระยะความเร็วที่หกครึ่งเนี่ยก็สามารถวิ่งได้โดยโดยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่แค่การตอบสนองของตัวโฟมเนี่ยมันมันมันยังไม่ค่อยได้ได้ประสิทธิภาพเท่าไหร่ ซึ่งไอตัวโฟม Lightstrike Pro เนี่ยที่เขาให้มาเนี่ย พร้อมกับตัว Energy rod สองจุดศูนย์ เนี่ย เมื่อผมวิ่งได้ที่ความเร็วผมผมดันความเร็วจนไปถึงห้าครึ่งพอห้าครึ่งเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่ามีการตอบสนองจากโฟมและไอตัว Energy rod ของตัวเนี้ยได้ดี คือพอเราทำการจากที่เราวิ่งด้วยความเร็วช้าๆเนี่ยพอเราต้องการจะเร่งเนี่ยมันสามารถแบบพุ่งได้เลยอ่ะคือขึ้นเลยความเร็วสามารถขึ้นได้เลยโดยแบบ <coughs> ไม่ต้องรอรอบขา พอเรากดปุ๊บมันมาเลยความเร็วมันมาได้เลย ผมว่ามันก็ <coughs> เป็นโฟมที่โอเคเลย แล้วก็ตัวตัว Energy rod เนี่ยมันทำให้การการดีดตัวเนี่ยของตัวเนี่ยมันของตัว Energy ตัว Adizero Adios Pro เนี่ยมันมันทำได้ดีมากเอ่อเดี๋ยวผมมาคุยเริ่มแต่เริ่มต้นเลยเดี๋ยวว่าว่าผมได้ทำการวิ่งเนี่ยแล้วรู้สึกตั้งแต่ผิวสัมผัสของตัววัสดุที่เป็นตัว upper เนี่ยมันรู้สึกยังไง ก็จากที่ผมเริ่มใส่ครั้งแรกเนี่ยผมจะรู้สึกแปลกๆเกี่ยวกับตัวบริเวณตรงจุดร้อยเชือกสองจุดเนี่ยด้านหน้า มันจะรู้สึกแข็งๆแล้วก็รู้สึกจะ ถ้าคนไม่ใส่ถุงเท้าเนี่ยในการวิ่งเนี่ยผมว่าน่าจะมีปัญหา เพราะมันจะค่อนข้างแข็งๆ แล้วก็น่าจะเสียดสีอยู่เหมือนกัน ถ้าถ้าใครไม่ใส่รองไม่ใส่ถุงเท้านะ แต่ข้อดีของมันคือให้ความกระชับ บริเวณเนี่ยเขาให้มากว้าง แล้วเอาตัวเนี้ยมาช่วยแก้ปัญหาให้มันมันมันกระชับมากขึ้น ซึ่งในตัวเนี้ยผม ปกติเนี่ยผมใส่รองเท้า รุ่นอื่นๆเนี่ยผมจะใส่ที่ เก้า ยู เอส ตัวนี้ผมก็ใช้ ใช้ไซส์ เก้า ยู เอส เหมือนกัน ซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันก็ หลวมเหมือนกันนะ คือคือก็ไม่ได้ถึงกระชับ แล้วก็ไม่ได้แบบ เออมันจะ เออ หลวมจนเกินไป แต่แต่ก็ถามว่ามันหลวมกว่ารุ่นอื่นๆไหม ผมก็รู้สึกนะ แต่ผมก็แก้ปัญหาโดยใช้เชือก เส้นเอ่อรูสุดท้ายที่เขาให้มาเนี่ยจุดเนี้ยครับ จะช่วยทำให้การล็อกข้อเท้าได้ดีขึ้น แล้วก็บริเวณนี้ก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง แต่ตัวหลักๆเลยคือเรื่องเชือก คือผมอะใส่ผมว่าน่าจะเหมาะกว่า เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันกว้างกับที่เคยใส่มา เพราะหรือไม่รู้ว่า ภายใน toe box บริเวณ พื้นที่ด้านในที่เขาให้มามันค่อนข้างจะกว้างด้วยแหละผมว่า แล้วก็ เอ่อ ส่วนเชือกเนี่ย ผมร้อยสองสองเที่ยวนะ แต่เที่ยว ลองผมลอง มัด ที่ทบเดียวก็ มันก็หลุดแต่แหละ แต่มันถามว่ามันหลุดง่ายไหมมันก็ไม่ได้ง่ายมากนะครับ ก็วิ่งในระยะหนึ่งวิ่งเกือบสิบกิโลมันถึงจะหลุดที่ผมลอง test ดูนะ แต่ผมว่าหลังๆผมก็มัดเป็นสองทบเลย ก็คือจบเลยก็ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็เรื่อง ตัว upper ก็ระบายอากาศได้ดี ผมก็มีวันที่วิ่งลุยฝนอยู่เหมือนกัน ก็ไม่ได้ มีปัญหาอะไร แต่แต่จากจากที่ลองวิ่งดูเนี่ย ลมก็ระบายอากาศก็รู้สึก ได้ว่ามันมีการระบายอากาศที่ดี ก็ คิดว่ามันน่าจะ work แหละ แต่ผมว่าต้องบอกตรงว่าผมอะก็ไม่ได้วิ่งได้ยาวมากกับรองเท้าคู่นี้ผมวิ่งมากสุดก็ประมาณสิบ กว่าโลต้นๆ เออไม่ได้วิ่งถึงยี่สิบกิโล ก็เลยยังไม่รู้ว่าการระบายอากาศมันจะมีประสิทธิภาพได้ขนาดไหนนะ ส่วน พื้น ต้องยอมรับเขาเลยว่าตัวเนี้ยตามตาม ว่ากันเลยว่ามันหนึบจริง แล้วก็ไม่มีการแฉลบ ผมวิ่งบนน้ำวิ่งลุยฝน ตีโค้งได้สบายเลยไม่เหมือนรองเท้า super shoe รุ่นอื่นๆที่ผมลองใช้เนี่ยมันจะค่อนข้างจะ ปิ้นเหมือนกัน ก็ต้องระวังในการจะตีโค้งหรือเลี้ยวกับตัวอะไรเงี้ย แต่ตัวเนี้ยหนึบมาก คือเวลาเราวางเท้าเนี่ย เรารู้สึกว่ามันมีความมั่นใจ เมื่อเราเราเราใส่รองเท้าที่มันเป็น super shoe อ่ะ ส่วนใหญ่อ่ะที่ผมลองตามที่เคยกล่าวไปเนี่ย ก็คือมันค่อนข้างจะโคลงเคงเวลาเราลงเท้า ลงเท้าเนี่ยมันมันจะต้องแบบเราต้องใช้กล้ามเนื้อข้อเท้า แล้วก็เอ็นร้อยหวายค่อนข้างจะมาก แล้วเมื่อเราได้วิ่งในระยะที่ยาวๆเนี่ย กล้ามเนื้อส่วนเนี้ยมันต้องใช้ค่อนข้างจะสูงแล้วมันอาจจะทำให้เราเกิดการบาดเจ็บได้ง่าย แต่ตัวเนี้ยพอเราวิ่งเนี่ย เราจะรู้สึกว่ามันมั่นคง แล้วเราไม่ต้องเกร็งข้อเท้ามาก ทำให้กล้ามเนื้อบริเวณนั้นเราไม่ต้องใช้มาก เราก็ทำให้มันจะความล้ามันก็จะน้อย มันน่าจะทำให้เราเนี่ย เอ่อ มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถวิ่งได้ระยะยาวๆ ผมคิดว่าตัวเนี้ยผมวิ่งได้มาราธอนน่าจะได้เลยนะจริง แต่ half ผมว่าสบายๆเลยกับรุ่นเนี้ยนะ เพราะว่าจากที่ผมลองวิ่งดูเนี่ย มัน มัน มันไม่ มัน มัน มันใส่ง่ายอ่ะ มันไม่ต้องไปเกร็งข้อเท้ามาก คือวิ่งมันก็ไหลไปเรื่อย แล้วด้วยทรง ทรงของมันเนี่ยที่มันเป็นทรงเหมือน rocker เนี่ย พอเราวิ่งได้ความเร็วระดับหนึ่ง หรือเราวิ่งไปในระยะหนึ่งนะ มันจะมีเกิดการไหล การควงเท้าของขา มันจะไปได้เรื่อยๆเลย ทำให้ เอ่อ heart rate เราเนี่ยมันจะคงที่ แล้วมันก็จะนิ่ง มันจะไม่โดด แต่ช่วงแรกเนี่ยที่ผมลองครั้งแรกนะ ผมก็ไม่ได้ warm ดีอะไรอะแล้วผมก็วิ่งเลย heart rate พุ่งกัน เพราะว่าเรา เพราะว่าตัวโฟมกับตัว Energy rod ตัวเนี้ย มันทำให้รอบขาเรามันจัดมากขึ้น เพราะว่ามัน มัน มัน response ไวมากอะพอมันเราตบเท้าปุ๊บมันปุ๊บเลย มันพุ่งเลย ทำให้การรอบขาของเราเนี่ยมัน มันทำงานโดยมันไม่ได้ค่อยๆไหลไปเรื่อยๆ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าแนะนำเนี่ยต้อง warm ให้ดีก่อน ให้กล้ามเนื้อเรามันอุ่นก่อน ให้มันเข้าที่ก่อน อาจจะมีการ stretch ก่อนจะออกวิ่ง หรือถ้าจะวิ่งให้ดีเนี่ย ถ้าเราไม่ warm ไม่ถึงเนี่ย ค่อยๆไต่ระยะ เอ้ย ไต่ ไต่ความเร็วไป ช้าช้าไปสักสองโล แล้วเราค่อยเร่งความเร็ว มันน่าจะดีกว่า แต่ถ้าเราไปเร่งเลยด้วยความเร็วเลย heart rate พุ่งแน่นอน เพราะว่ามันต้องคุม คุมความเร็วให้อยู่ เพราะมัน มันค่อนข้างจะดีดเด้ง ต้องยอมรับแหละว่าตัว Lightstrike Pro ของเขาเนี่ยมันโอเคเลย แต่ผมมัน ผมว่ามันก็ถ้าคนเคยลอง Zoom Fly ของไนกี้อะผมว่าก็สูสีมาก แต่ถ้าถามผมว่ามันตัวไหนมันดีดเด้งกว่ากันเนี่ย ผมยังเทียบให้ไม่ได้ เพราะว่าตัวนี้ผมก็บอกตรงผมก็วิ่งได้แค่ประมาณ สามสิบ โลกว่าๆประมาณนี้ แต่ตัว Vaporfly เนี่ย ผมยอมรับว่าเขาดีดเด้งมากตัวนั้นแต่ถามว่าคู่ไหนเนี่ยต้องเลือกก่อนเลือกว่าความเร็ว ถ้าสมมติเราจะไป <coughs> วิ่งที่ วิ่งระยะไหน ถ้าสมมุติเราจะเลือกที่ระยะ half เราต้องการความเร็ว ต้องการ พี บี อาจจะ ต้องเทียบกันแหละ อาจจะเป็น Nike หรือเปล่า แต่ถ้าถามว่า สำหรับผมนะ ถ้าเกิน ระยะ half ไปเนี่ย ผมเลือกคู่นี้แน่นอน เพราะว่า Nike เนี่ยผมลอง half แล้วหลายสนามแล้ว ผมมีปัญหาเรื่องเจ็บ ก็ เจ็บทุกครั้งดีกว่า อาจเจ็บมากเจ็บน้อยก็อยู่ที่ร่างกายที่เราพร้อมด้วยแหละ แต่แต่ก็ผมว่าความสบายตัวเนี้ย ผมให้ ระยะทางตั้งแต่ half ขึ้นไปเนี่ย ผมให้รุ่นนี้แน่นอน เพราะว่า Vaporfly เนี่ยผมเจ็บมาเกือบทุกสนามอะที่ผมวิ่งมานะ แต่ผมก็วิ่งด้วยต้องการ พี บี ต้องการ ผลที่ดี ผมก็จะเลือกตัว Vaporfly ก็จะ แต่มันได้ได้ผลผลที่เราต้องการเรื่องความเร็วเนี่ยมันมันตอบตอบสนองดี แต่ตัวเนี้ยผมยังไม่ไม่รู้ว่าถ้าเทียบเรื่องความเร็วเนี่ยกับตัว Vaporfly เนี่ยมันจะขนาดไหน แต่ผมว่าสูสีมาก จากที่ลองวิ่งดูเนี่ยคือการตอบสนองมันทันควันเลย คือถ้าต้องการเร่งตบขึ้นเลย ผมว่าก็โอเคมากกับตัวโฟม Lightstrike Pro กับตัว Energy rod สองจุดศูนย์ เนี่ยที่เขาให้มาเนี่ยผมว่าโอเคเลย แล้วก็เรื่องน้ำหนักก็อย่างที่เคย แจ้งไปเมื่อคลิปก่อนก็คือน้ำหนักก็อยู่ที่สอง ร้อย สิบแปด สองร้อยสิบห้าถึงสิบแปดเนี่ยแหละ ก็คือน้ำหนักถือว่าเบาก็ไม่ได้มีปัญหาไม่เป็นภาระถ้าเราจะวิ่งระยะไกลๆ แต่ถ้าเทียบกับ Alphafly ผมผมว่าเรื่องการดีดเด้งกับสู้ Alphafly ไม่ได้แน่นอน ตัวเนี้ยสู้ไม่ได้ แต่ Alphafly เนี่ยถ้าระยะทางไกลๆ ถ้าคนกล้ามเนื้อไม่ดีเนี่ยก็เป็นภาระ ก็ไม่เหมาะ แล้วก็เรื่องโค้งก็ Alphafly ก็มีปัญหา Alphafly เนี่ยเหมาะกับระยะ สับผมนะ จริงๆแล้วอ่ะคู่นั้นอ่ะมันก็ ทางที่ Nike เขาโปรโมทก็สำหรับมาราธอนใช่ไหม แต่ คนที่จะวิ่งมาราธอนกับตัว Alphafly ผมว่าต้องกล้ามเนื้อดีจริงๆ ถ้าเราต้องการความเร็วด้วย ต้องการ พี บี ด้วย ต้องกล้ามเนื้อดี ต้องกล้ามเนื้อต้องต้องพร้อมกับมัน เพราะว่ามันใช้กล้ามเนื้อค่อนข้างเยอะ ถ้าสมมุติกล้ามเนื้อ ปลายๆวิ่งระยะไกลๆเนี่ย มันค่อนข้างจะเป็นภาระ เพราะว่ามันมีน้ำหนักด้วย ส่วนตัวเนี้ยผมว่าเอาแบบสบาย เอาแบบดีเด้งด้วยก็เหมาะก็เหมาะน่าสนใจ แล้วก็รุ่นเนี้ยเหมาะกับใครก็อย่างที่กล่าวไปคือสามารถวิ่งได้หมด ตั้งแต่คน เอ่อใหม่ๆแต่ต้องการรองเท้า super shoe ไปใส่ เพราะว่ามันสวยด้วยนะ มันสวยด้วย <coughs> แล้วก็ ให้ความเร็วได้ด้วย อาจจะแบบอยากอยากจะลอง super shoe ผมว่าตัวนี้แนะนำนะ เพราะว่ามัน มันมันมันกว้าง หน้าเท้ากว้าง แล้วก็ พื้นก็กว้าง คือการ การ support หรือการวางเท้าเนี่ยวางได้ง่ายกับคนมือใหม่นักวิ่งมือใหม่ เพราะว่านักวิ่งใหม่บางที การวางเท้าบางทีก็ อาจจะมีปัญหาด้วย แต่ตัวเนี้ยผมว่าตอบโจทย์ ก็น่าสนใจ แล้วก็ <coughs> เอ่อเรื่องอื่นๆที่ผม ประสบการณ์ที่ได้เจอก็จะ ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ แต่แต่ผมว่ามันเป็นรองเท้าที่ ที่ดีคู่หนึ่งเลยที่น่าสนใจ แต่ราคาถ้าพูดถึงราคาผมว่ามันราคามันก็สูงไปนิดนึง มันน่าจะเพราะตัว Vaporfly สองเนี่ย เอ่อ Vaporfly Next Percent สองเนี่ยมันอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย แต่ตัวนี้เปิดตัวที่ แปดพัน ผมว่า มันก็ราคาสูงไปนิดนึง น่าจะราคาไล่ๆสัก เจ็ดพัน เจ็ดพันห้าร้อย ผมว่าน่าจะ โอเคแหละ แต่ถามว่าใส่สบายก็ใส่สบาย เพราะคู่เนี้ยผมใส่เที่ยวด้วยนะ ผมลองใส่เที่ยว แต่ เอ่อที่ผมใส่เที่ยวก็คือ <coughs> ใส่ทั้งวันเลย คือใส่คู่เนี้ย แต่ผมว่ามันก็เมื่อยเหมือนกันนะ พอสัก เอ่อ ตอนนั้นผม โอ้แต่ผมใส่ หกเจ็ด ชั่วโมงอ่ะ ก็ผมก็รู้สึกว่ามันก็เมื่อยๆเหมือนกัน เพราะว่ารูปทรงมันเนาะ ถ้าถามว่าใส่เที่ยวมันก็รูปทรงมันหัวกระเดิด มันก็ใช้กล้ามเนื้อข้อเท้าใช้กล้ามเนื้ออะไร มันก็ไม่เหมือนรองเท้าเที่ยวทั่วไปอะเนาะ แต่ถามว่ามันสวยไหมมันก็สวยแหละ เออ มันก็ใส่ได้ แล้วก็ ข้อ ข้อเสียของรุ่นนี้ ผมว่าก็เรื่อง อืม ข้อเสียตัวเนี้ยผมยังไม่เจอนะ ผมก็มีเรื่อง ตรงเนี้ยที่ผมรู้สึกว่ามันกระด้างกระด้างอ่ะ เวลาใส่แล้วรู้สึกว่ามันแปลกๆอ่ะ เออ แต่ก็ไม่ได้มีผลอะไร แต่มันก็ช่วยได้ในเรื่องการรัดกระชับไอ้เชือกสองรูเนี่ย แต่ข้อเสียอื่นผมยังไม่เจออ่ะ เพราะว่าก็ยังวิ่งได้ ไม่เยอะมาก เดี๋ยวถ้าผมวิ่งได้ระยะหนึ่ง สักร้อยขึ้นเนี่ย เออ แล้วอีกเรื่องหนึ่งคือรุ่นนี้ไม่ต้อง run-in นะ ขึ้นได้เลย คือวิ่งวิ่งได้เลย คือไม่ต้องมีการ run-in อะไร เพราะโฟมมันก็ให้มาดีอยู่แล้วก็นุ่ม ใส่แล้วนุ่มเด้ง ตอบสนองดี มีความมั่นคง ก็ดี ระบายอากาศก็ดี แต่ผมยังไม่ได้ใช้ถึงระยะยาวๆนะว่ามันมันจะมีผลยังไงบ้าง ก็ผมใช้ประมาณสิบกว่าโลก็ไม่ยังยังไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเรื่องการระบายอากาศ แล้วก็ การล็อกข้อเท้าของผมก็ใช้เชือกรูสุดท้ายช่วยในการล็อกข้อเท้า ก็ทำให้ไม่มีปัญหาอะไรใส่ได้ แต่ถ้า ไอ ดี ลดลงมาอีกสักครึ่งไซส์ก็ได้ แล้วแต่คนชอบความกระชับ แต่ถ้าใส่ตรงไซส์ที่เคยใส่ก็ใส่ได้นะ แต่อาจจะต้องเลือกเลือกรอยเชือกที่รูสุดท้ายในการแก้ปัญหา พื้นไม่มีปัญหาอะไรพื้นโอเค สวยใช้ได้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ในการรีวิว รองเท้า Adidas Adizero Adios Pro สาม จากที่ผมทำการทดสอบมาประมาณ สามสิบ กว่าโล ก็มาเล่าเป็นประสบการณ์เบื้องต้นให้เพื่อนๆรับฟังกับคุณสมบัติ แล้วก็ข้อดีข้อเสียของรองเท้ารุ่นนี้ ก็ให้เพื่อนๆนำไปตัดสินใจในการเลือกซื้อครับ ตอนนี้ก็หาง่ายละที่ที่ผมทราบมาเนี่ยตอนนี้ก็ Adidas แล้วก็ร้านอาลีก็นำเข้ามาเยอะ แล้วก็ตามบูธ Adidas ก็มีที่เซ็นทรัลเวสเกตครับสำหรับคลิปหน้าผมจะมีอะไรมารีวิวต่อ หรือจะเป็นการรีวิวรองเท้ารุ่นไหน ก็เดี๋ยวเพื่อนๆรอติดตามชมกันนะครับสุดท้ายนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของช่องนะครับ เพื่อได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ช่อง Runner Baan Baan ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ